สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพอกับช่อง ไทยกาฬสินธุ์ครับวันนี้ได้เมนู อาหารหากินยากตามฤดูกาลครับ แมงจีนูนครับมานี่ กำลังจีขัวพี่น้อง ตอนค่ำๆนะครับเนาะ6 โมงแลงกำลังจีค่ำครับ อากาศสลัวสลัว ครับพี่น้อง อันนี้เรา ต้องลวกซะก่อน เอาน้ำใส่ลวก เฮ็ดให้มัน อันนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะก็เอิ้นว่าหยังก็เฮ็ดให้ คล้ายๆว่าล้างพร้อมต้มแล้วก็จั่งค่อยรอจนน้ำแห้งแล้วก็ ขัวครับหยิบเกียหยิบหยังมาใส่มาขัว นะครับพี่น้องโอ้ดังไฟว่ามันหนาหนาวบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เอาละครับเกียร์มาละ น้ำฟดรัวๆๆๆครับพี่น้อง
โอ้หนังคือดำเหรอ
ดำมัน นี่สิมั้ง ดำแมงกินนู่นนั่นชื่อนี่แหละ
ไม่ล่าง
เอาละครับผ่านปูเราลงมือ ขัวแล้วครับบาทนี่
โอ้บ่ล่างคนเดียว
เพราะงั้นกินคือเก่า โอ้น้ำดำดีพี่น้อง <laughs> ดำดีครับดำดีน้ำ
พักก่อนพักก่อน นี่
เอาละครับพี่น้องบัดนี้น้ำเริ่มแห้งละเริ่มแห้งเพิ่มความหอมด้วยการปิดใบเตยเนาะมาใส่ นี่แหละครับ
โอเคขึ้นละ
ใกล้ๆครับใกล้ๆใบเตย <laughs> กินง่ายๆครับ <coughs> แนวดับข้าวดับกลิ่นของ แมงจีนูนนี่เนาะครับก็มีใบเตยมีตะไคร้เนาะครับใส่ลงไปเพื่อดับกลิ่นโดยตรงนะครับอันนี้ เพิ่มผงนัวลงไปแน่โดยการใส่รสดีนะครับเนาะแล้วก็มีเกลือไปก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะที่เฮาเอาลงไปพร้อมน้ำนะครับเกลือ หลังจากนี้ก็คั่วครับคั่วจนว่าน้ำที่เหลือขอนๆนั่นแหละครับแห้งให้จนแห้งเลยครับบัดนี้ แห้งแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ หลังจากนี้ คือน้ำแห้งแล้วรอกินได้อย่างเดียวครับผม เอาละครับพี่น้องสุกแล้วครับบัดนี้ได้เวลาแล้วครับนี่แหละครับหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้แหละครับผม เขาขัวสุกแล้วเนาะมาลองชิมมึงครับพี่น้องรสชาติสิเป็นยังไงโอ้ไฟเหลืองอารามงามขนาดพี่น้องเลย อยู่ฟาร์มคือเก่าครับนี่อยู่ฟาร์มคือเก่า